มากันอีกหนึ่งรอบ ยังเดินไม่ถึงกันเลยนะเขาไปกันถึงนู่นแล้ว โอ้ยน้ำ แลเย็นมากเลย ดูสิเนี่ย อ่าแล้วแล้วก็ถึงแล้วค่ะ แล้วตอนนี้อยู่ตรงไหนกันยังไม่รู้เลย ถึงแล้ว เชิญค่ะ อ้าวแล้วเดินไปอยู่ทางไหนกันแล้ว เขาไปทางไหนกันแล้ว ไปอยู่ทางไหนกัน
เดี๋ยวโทรให้เขาเอาเสื้อมากัน
อ้าว
เขาไม่ได้เอาเสื้อลงมา
จะจะโทรให้ใครลงมา
ปาไปได้ไหม
นี่เราก็ถึงแล้ว แต่โคตรเหนื่อยเลย
จะไปได้ไหม
จะไปทางไหน
โน่นข้างเลยก็รอลูกค้าหนูไปกับหนู
ก็จะข้ามไปทางนู้นแล้วจะไปได้ไหมเนี่ย
เราไปกับน้องไป เขาไปแล้วป้าไปกันหนู ไปด้วยกัน
แล้วรองเท้าจะไปยังไงอะ
น้องไปถอดแล้วก็เต้ไม่บอก
อ้าว
ขี่หลังเท้า
ไม่ใช่ว่าไอ้นี่มันหายไปแล้วถุง ถุงหายไปแล้ว
ไปไป
ไม่รู้ถุงเหรอ
ทิ้งร้านกลับมา
ฮะ ถุงหาย
น้องก็ยังว่าอยู่โทรศัพท์ไม่เห็น
เออ
มาแต่อย่าไปป่าอย่าให้ลงนะโทรศัพท์
เออ
ป่าเดินไปทางนู้นได้เลย กลับไปทางเก่า
แล้วข้ามไปอยู่ฝั่งนู้นโอ้โหไปอยู่อะไรฝั่งนู้น
ลมบอก
อ่ะดู กำลังเดินข้ามฝั่งเอาดูซิว่าจะไปได้ไหม มันก็น่าไปได้อยู่นะว่าไปแล้วอะ
พี่ป้าถือรองเท้าให้แม่หน่อย
ไหลไหล แล้วคนเยอะมากเลย
กองมารับแล้วมารับกันแล้ว
ไม่ถ้าเกิดเราใส่รองเท้านี่ไปได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ถอดเลย
ไม่ได้เหรอ
เออเดินไปทางเก่าพุ่นนะไปได้
ไหนอะ
เดินไปข้ามสะพานพุ่นนะข้ามสะพานกลับไปแล้วก็เลาะมา
อ๋อเหรอ
เออมันมีทางเอาไปได้ข้ามนี่กันหรอกแต่ว่าคือตัวที่ข้ามเดินเลาะ
เหรอ เอาดูดิว่าใครจะข้ามแล้วใครจะหลุดบ้างเอาที่เอาเอาดิเอา เอาดูที่ว่าใครจะหลุดไปบ้างเอาได้
สองตัวต้องจ้องกันอยู่นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้ำมันแรงเหรอ
น้ำมันแห้งมันบลึกแต่มันแห้ง
เอาค่อยค่อยคุณยาย
ถ้าเขาบ่มีคว้าก็บ่เป็นอย่างน่ะ
เอาดีๆ
ตัวตัวเอากระเป๋าไปให้เอ้ยเด้ โปเต้ ไอ้ยายดวงยายป้อนยายจ้องกันอยู่ฮะแล้วบ่มาฮักคนทางนี้ จะพอ มันมีโทรศัพท์
เออแค่นั้นเลย แต่ทีนี้ว่าไปเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้นี่มารับมา
อย่าหึงล่มบ่หึงบ่หึงของเปียกก็พอละ
เออใช่เอาไปก่อน เดี๋ยวตาม
โอ้โหแล้วสองเท่าฮะบ่มาฮับคนทางนี้เลยอะ
โอเต้รับแม่ก่อน
จะปล่อยนะ
<laughs> เอาดูสิว่า รับแม่ก่อนเอาดูดิว่าเอาโปเต้อย่าให้ของแม่เปียก
ใช่ใช่ สองแป๊บ
เออเอางั้นให้เอาข้าวตะขอมาก่อน ไอ้เอารองเท้าป้าไปก่อน ไม่เป็นไรเดี๋ยวอันนี้อ่ะ เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใส่ลงทั้งรองเท้านี่แหละ โอ้โห
มึงมากกว่าโทรศัพท์ที่อื่นน่ะ
แล้วก็ บอบอของน้องบอเป็นไอ้ของเยอะเป็นไร
หน่อยได้ไหม
เออน้ำเขานะ
พี่ป้า แม่จะลงไปได้ไหมเนี่ยล้มลุกคลุกคลานอย่างนี้เด้อ
แต่มันก็ได้หรอกน้ำมันไหลมาไม่นี่หรอก เล่นกันต้องฝุ่นมาได้
ไปได้ไปได้
โอ้โหคนคนเยอะมาก
คนคนจอยคนจอย
คนเยอะมาก นู่นอยู่ฝั่งนู้น คนเยอะคนเยอะมากเหมือนกันแต่ตอนนี้เวลาเราจะข้ามไปยังไง อ่ะ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ